การบันทึกยอดยกมาของลูกหนี้ เข้าที่เมนูหลัก แล้วเลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้ กด Workflow เลือก Set Balance Data ก็จะเกิดกล่องข้อความเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมา สาขา เลือก 0000 สำนักงานใหญ่ ประเภทเอกสารเลือกเล่ม SI ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เล่มเอกสารเลือก 0001 คลิกโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มรายการ ตรงเลขที่เอกสารไม่ต้องใส่ เลขที่อ้างอิง ใส่เลขที่เอกสาร 99801 วันที่ใส่วันที่ 31 1257 วันครบกำหนดไม่ต้องใส่ รหัสแผนกกดศูกดจุดแล้ว Enter เลือกไม่ระบุ ชื่อลูกหนี้เจ้าหนี้กดจุดแล้ว Enter เลือกบริษัทไก่งามเลิศ เลือก หน่วยเงินไม่ต้องใส่ อัตราแลกเปลี่ยนไม่ต้องแก้ไข ประเภทแวตใส่ 1 เป็นแวต 7% แวตแยกนอกใส่ Y ยอดเงินยกมาสุทธิ ใส่จำนวนเงิน 25,000 บาท กด Enter ผ่าน แล้วกด F10 เพื่อบันทึกรายการ กด Escape ออก ยกเลิกข้อมูลนี้ยกเลิก และทีนี้ก็ในหน้าของ Invoice ค้างชำระยกมาจะปรากฏเลขที่เอกสารที่เราบันทึกยอดลูกหนี้ยกมาเมื่อกี้ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องโอเคแล้วกดออก กด Cancel ค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วในการบันทึกยอดยกมาลูกหนี้ของรายการสินค้า